ตามติดไปที่ตัมบี้แล้วจริง ถ้าเน็ตมือถือเฮ้ย เฮ้ยเน็ตมือถือสมัยนี้มันก็แรงนะตามไปเล่นนะ
ใครตายก่อนเป็นขี้แพ้
เปิดไมค์แม่งดีไหมเนี่ย
ในเกมนี้ใครตายก่อนเป็นขี้แพ้
เฮ้ย เฮ้ยตกใจนึกว่ามีคนสะเดาะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะมันวิ่งเร็วอ่ะ
เอาเฮ้ยเอา กูโดนกรีดไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยโดนกินเหมือนกัน เอาโบร ไอ้แคท
ไอ้เหี้ยโป
โป โดนกลิดด้วยนะแล้วก็โดนลัสอีกโอ้โหเซิร์ฟแหลกเลยแคทเซิร์ฟแหลก
โอ้โอ้แม่งโปโอ้โหประตูไม่เปิดไอ้เหี้ย
โอ้ยวิ่งมาดูแล้วแคท
อืม
แคทมันทะลุประตู
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยแอบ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 โอ้โหได้ใช้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เตียงเหรอ
เฮ้ยโดนกินอีกแล้วโดนกินสองรอบเลยโอ้ตายหมดเอาเอา
โอ้โดน
เอา
ไอ้เหี้ยเราต้องมาดีรัดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูเกิดมากูเจอรัดเลย
เหมือนกันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโปเด็กไอ้เหี้ย
ทำไมต้องเล่นปู่ด้วยวะ
เออ ขาเอาข่าวหน้าหนึ่งออกไอ้เหี้ย เซ็งใจสลาย
โอ้
เหี้ย
อือหืออือหือ โอ้โหโอ้โห อือหือ
แม่งวาร์ปไปมั้ยน่ะ
เออมันมันมันทะลุไปเลยมันเซิร์ฟมันอะไรอยู่แล้ว เอ้ยวิ่งหนีตัวนี้โทรว่ะไหนสักทีดิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทะลุเลย อืมอืม อืมโอ้โหจูกูหลบหลบโอ้เซียนเซียนโอ้โหโอ้จะหลบทำไมยังเมื่อมือทะลุได้ จะหลบทำไมวะ เขา speedrun อ่ะคนดู ขอดูหน่อยดิครบร้อยเปล่า โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมาถึงนี่เลยเหรอโอ้โห มันมาถึงตรงกลางเลยเหรอ
แปดสิบแล้ว
โอ้แม่ง speedrun โจเจ็ดสิบแล้วว่ะ bro bro โปรไร ชนะโชนเลยครับไอ้น้อง
นี่คือพฤติกรรมที่ไม่ควรทำตามครับหนูๆ
จริง อือหือแปดสิบแล้วว่ะตึงมาก
ทำให้รู้ว่าไอ้เหี้ย เกมนี้ไม่มีแอนตี้แอนตี้ฉีกไอ้เหี้ย
อือหือ โอ้ยเจอเขียวอีกแล้วอ่ะเฮ้ย โหจังวะ เจอเขียวอีกแล้วอ่ะ แพ็กกลางๆจริงครับจริงครับแพ็กกลางๆผมไม่เถียงครับผมไม่เถียงมันตายมันโง่กันนั่นแหละ
<laughs>
<laughs>
เอาละแฮกไม่ได้ไอ้เหี้ยฉากวิ่ง
เซิร์ฟมัน lag หรือกู lag วะ <laughs> มึงบินออกนอก map เกโปรเฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรบ้างคนดูเห็นอะไรปะ
หนีไม่ทันตายกากไอ้เหี้ย
อืมทำเป็นเลือกแหมเดินหาประตูเดินหาประตู
มึงจะเนียนทำไมวะในความแสบมันนานเลย
เฮ้ยเหี้ยถ้าไปเก๊กไอ้แบบ โอ้ย โคตรมืดเลย โอ้ยมาแล้วว่ะ โอ้ย
แม่งจะหามากเลยนะถ้าไอตัว วิสแม่งกัดหน้าแม่งขาดอะ
โอ้ย อือหือ โอ้ย มาแล้วว่ะ ให้กูดูเลยวะ <laughs> ยืนที <laughs> ยืนทีโพสด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 โปรแม่งหยามอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โดนแน่ รอดปะ มันรอดปะ
ไม่รู้อะยังไม่ได้ดูเลย
ถ้ามันรอดนี่มัน เฮี้ยมาก
ก็กังอยู่ดีมันก็กังอยู่ดีอะ รอดเพราะโปรไอ้เหี้ยไม่ได้เท่ไม่ได้เก่งไอ้
เอ้า เอาบั๊กเหรอเอามันตายดิทั้งนั้นอ่ะ ไอ้ควายไม่ผ่านสมหน้า สม ตัวมันกระจายแล้วเนี่ย เนี่ยมันตายแล้วเนี่ย มันถอดร่างแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 โว้ อย่าผีหลอก จะไปไหนวะ โอ้ยเหี้ย เอาไปไหนเนี่ยเอ้า มันจะไปไหนอะ เอาเรียบร้อยหลุดสมหน้ามันโดนเตะเว้ยมันไม่ผ่าน มันโดนเตะ ก็ดูมันไม่ผ่านมันโดนเตะ <laughs> สมหน้า สมน้ำหน้าไอ้ควาย
ลาวาบักบริการเติม Robux rate สูงและราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น วี ไอ พี Server rate ห้า ขั้นต่ำ ยี่สิบบาท ไอ ดี Pass ขั้นต่ำ สิบสาม บาท มีพรีเมียมไม่สามารถเติมได้นะครับ และถ้าหากลูกค้าที่มี rank วี ไอ พี หรือ หมื่นห้าพัน เอ็กซ์ พี จะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการสั่งซื้อนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ